ครับวันนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาครับวันนี้จะมาปลูกต้นไม้พยุงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ช่วงแห่งการปลูกต้นไม้ปลูกป่าผมก็จะปลูกต้นพยุงนะครับต้นพยุงปลูกอยู่ที่บริเวณป่าทุ่งนาผมนะครับเป็นป่าที่ผมสงวนไว้อยู่ในเนื้อที่10 ไร่นะครับเป็นป่าของผมเองนะครับวันนี้ผมจะปลูกให้ดูว่าช่วงนี้พอดีช่วงเดือนสิงหานะครับการปลูกได้แบบพันธุ์มาจากไหนครับพันธุ์ต้นพยุงนะครับนั่นก็คือ จะเห็นพันธุ์นี่ครับมันเกิดขึ้นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ พันไม้พยุงอันนี้ก็ไม้พยุงนะครับเนี่ยมันจะเราเพียงแต่เราขุดเอาไปปลูกนะครับ อันนี้ต้นมันอันนี้ผมคิดว่าต้นนี้มันเริ่มสวยแล้วครับเนี่ยผมจะย้ายไปปลูกที่บ้านนะครับ ต้นพยุงต้นนี้ครับนี่ มันเริ่มโตขึ้นมาแล้วนี่ครับ มาดูวันนี้ผมก็ จะเอาต้นนี้ครับเนี่ยมันง่ายขุดจะย้ายต้นนี้ไปปลูกนะครับว่า มันใกล้กับต้นนี้นะครับ จะเอาต้นนี้มันขึ้นไปนะเอาจะย้ายต้นนี้ไปปลูก แล้วก็จะให้ดูต้นพยุงที่มันเกิดตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดมีเป็นพันก้าพยุงทั้งนั้นนะครับนี่ ผมก็จะทยอยไปปลูกตามทุ่งนาครับตัวนี้ใช่หมดแล้วครับนี่เป็นไม้พยุงอันนี้ต้นพยุงนะครับนี่ต้นพยุง อันนี้ก็ต้นไม้ต้น พยุงอยู่ในป่าก็มีเยอะแยะนะครับมีพันไม้พยุงเยอะแยะเพราะนั้นผมก็จะ วันนี้จะขุดไปปลูกนะครับไปปลูกให้ดูว่าทุกปีเขาก็ปลูกอย่างนี้ครับเพราะว่าอาศัยให้มันพอเป็นพันธุ์กล้ามันค่อยโตขึ้นมาครับพอโตขึ้นมาได้จังหวะที่เราจะปลูกก็ไปปลูกเอาวันนี้ผมจะเอาตัวนี้ใกล้ๆดีครับนี่จะเคลื่อนย้ายต้นนี้ไปปลูก เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกเราก็พยายาม ตัดแต่งก่อนนะครับ ตัดเอาก่อนนะครับเอาเฉพาะต้นเดียวครับนี่ เราคิดโอ้ เอาไว้ตรงนี้ครับนี่ตัดก่อนนะครับ โอเคหลังจากเราตัดแต่งเสร็จแล้วก็ขุดเลยครับทีนี้ ใช้เสียมขุดนะครับง่ายๆ ครับ ได้ไปปลูก ขุดง่ายๆครับนี่ก็ดูก่อนนะครับนี่ขุด เราต้องขุดเอารากแก้วก่อนครับ ต้องหารากแก้วก่อนนะครับ ได้แล้วครับแป๊บเดียว คือไม่ต้องใช้ถุงปุ๋ยก็ได้ครับเนี่ยเพราะมันได้เรียบร้อยแล้วทีนี้ลองตามผมไปปลูกนะครับ ผมจะไปปลูกแล้ว ครับ ง่ายๆครับเวลาเราปลูกต้นไม้พยุงนี่ปลูกง่ายๆครับขุดเอาแค่นี้ครับนี่ ว่าไม่แตกทำไงก็ไม่ตายครับ อันนี้ก็คือป่าผมสงวนไว้ครับเป็นป่าไม้ธรรมชาติมีไม้ทุกชนิดนะครับ ผมก็พยายามปลูกทุกปีนะครับ อันนี้ปีก่อนนะครับปลูกอันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ต้นพยุงครับ ครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ครับ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ อันนี้ก็ไม้พยุงครับปลูกเราปลูกก็ไปยังก็โตครับ อันนี้ก็เริ่มโตครับปลูกไปนะครับเป็นระยะวันนี้ผมจะปลูกเป็นแถวลงไปนะครับ จนถึงทุ่งนานะครับ จากป่าไม้ตัวนี้จะพยายามปลูกเกือบทุกปีนะครับ วันนี้ผมจะปลูก ตัวนี้ ครับนี่ก็คือ ขุดหลุมเตรียมไว้แล้วครับ อุปกรณ์ อันดับแรกทำยังไงครับที่ปลูก แบบนี้โตเร็วครับปลูกแบบนี้โตเร็ว ใช้ดินผสมด้วยครับนี่ แค่นี้ครับ ปลูกง่ายๆครับพรวนดินก่อนนะครับ เราตั้งนะครับ เวลาปลูกปุ๊บนี่เราต้องดูด้วย ถ้าเราฝังลึกไม่ได้ก็ให้อยู่ระดับนี้ครับ เราต้องเอาดินไปถมนะครับ อยู่ระดับนี้ครับ เพราะว่าถ้ามันลึกเกินไปมีโอกาสรากเน่านะครับ แค่นี้ครับ ครับโอเคเสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับ วันนี้จะปลูกให้ด้วยหลายต้นนะครับ ค่อยรดน้ำครับ มาต้นที่สอง ผมเตรียมไว้แล้วครับ นี่ต้นที่สองครับ อันนี้ก็ปลูกต้นนี้ก็โตแล้วครับนี่ อันนี้ปลูกปีก่อน3 ปีนะครับต้นนี้ปลูกไป3 ปีแล้วครับ โตแล้วครับต้นพยุงครับ อันนี้ปลูกปีที่แล้ว นะครับ ปลูกปีที่แล้วครับนี่เริ่มโตแล้วครับนี่ วันนี้ผมจะปลูกต้นนี้ครับ ขุดมาจากทุ่งนานะครับวันนี้ผมเตรียมไว้แล้วขุดต้นนี้ก็ต้นนี้ปลูกให้ดูนะครับ ง่ายๆ ตั้งเลยครับ เบ้าไม่แตกก็มีตายครับ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ครับปลูกง่ายครับต้นพยุงปลูกง่ายครับ ค่อยรดน้ำครับ ต้นต่อไปครับ ต้นหนึ่งครับ ต้นพยุงนะครับ อันนี้ปลูกปีก่อนนะครับนี่ ผมจะปลูกเป็นแถวยาวนะครับปลูกยาวเป็นแถวนะครับ อันนี้เริ่มโตแล้วครับปลูกปีก่อนนะครับ ปีนี้ปีที่สองนะครับ อันนี้จะปลูกต้นนี้ครับ ต้องพรวนดินก่อนครับ วันนี้มาตั้งครับ โอ้ลึกเกินไปครับไม่ได้ เอาดินลงครับ ถ้าลึกเกินไปเนี่ยมีโอกาสทำให้รากเน่าได้ครับ ตั้งให้พอดีครับในระดับนะครับ โอเคอยู่ระดับนี้ โอเคใช้ได้ครับ ทีนี้ใบเราต้องเอาออกด้วยครับเดี๋ยวผมจะพยายามตัดแต่งใบอีกครั้งหนึ่งครับนี่ แล้วก็ตัดแต่ง ทำใบมากเกินไปมันก็มีโอกาส หายน้ำครับ ครับนิดหน่อยครับ ต้นต่อไปครับต้นนู้นนะครับ ต้องปลูกครับพรวนดิน นะครับ พรวนดินก็กะนะครับเพราะว่า บ่ไม่แตกไม่ตายครับบ่ไม่แตกไม่ตาย พยายาม เอาให้ใบมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ โอเค ก็ปลูกเสร็จแล้วครับ เอาดูให้ดูผลงานที่ปลูกไว้นะครับลองเดินดูนะครับ เดินให้ดูนะครับอันนี้ปลูกปีที่แล้วครับเนี่ย อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับที่ผมปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกปีที่แล้วจะเป็นแถวยาวนะครับปลูกไว้เป็นป่าไม้เป็นการอนุรักษ์ป่าแล้วก็ปลูกต้นพยุงนะครับเดี๋ยวนี้มาดู ให้ดูนี่ครับต้น นี่ก็คือต้นพยุงที่ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ อันนี้คือต้นอะไรครับอันนี้ก็เรียกว่าต้นกันเกลานะครับ ต้นกันเกลาหรือต้นมันปลานะครับ อันนี้ก็เริ่มโตนะครับ เริ่มโตครับ ทีนี้หลังจากปลูกเสร็จทำไงครับต้องรดน้ำก็ดีผมก็เตรียมน้ำไว้แล้วครับอยู่ตรงโน้นนะครับ ครับก็คงจะรดน้ำแล้วก็จะต้องมารดน้ำทุกวันนะครับอย่างน้อยพอติดต่อกัน7 วันนะครับ ประมาณแล้วก็รดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ตอนแรกก็ติดต่อกันรดน้ำติดต่อกัน7 วันพอหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทยอย 3-4 วันครั้งหนึ่งต่อไปก็อาทิตย์ละครั้งแล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งเวลามาทุ่งนาก็รดน้ำไว้มันก็ยังไม่ตายครับมันติดโตขึ้นโตเร็วครับ อันนี้เป็นป่าไม้ธรรมชาติผมรักษาไว้ เนื้อที่ 10 ไร่นะครับผมก็จะปลูกเป็น ป่ามะม่วงหิมพานต์นะครับอยู่ตรงโน้นลองเดินนะครับลองเดินแป๊บเดียวนี่ ให้ดูนะครับ เลยป่าแล้วก็เป็นป่าม่วงหิมพานต์นะครับตัวนี้เป็นทำให้เราได้เงินนะครับเราก็ได้ขายทุกปีนะครับ อันนี้ต้นพยุงปลูกไว้เริ่มโตแล้วครับนี่ ปลูกแป๊บเดียวก็โตผมก็จะปลูกตั้งแต่โน้นทางเข้ามาทุ่งนาครับโอ้ตรงทางเข้ามาจากทุ่งนาครับปลูกเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงทุ่งนานะครับระยะทางไปอีกไกลนะครับอันนี้ก็ ครับ เป็นการปลูกป่านะครับช่วงนี้ ต้นเดือนสิงหาคมนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับที่ท่านรักป่าผมก็รักต้นไม้รักป่าครับ อยู่ที่บ้านผมก็ปลูกป่านะครับมาทุ่งนาก็ทำนาด้วยปลูกป่าด้วย เราก็ได้จากการที่เราปลูกป่าแล้วก็ได้เงินนะครับผมก็ขายมะม่วงหิมพานต์ทุกปีนะครับหนี้สินทุกอย่างไม่มีนะครับ ที่ตรงนี้ก็10 ไร่ผมก็ไถ่ถอนออกมาเรียบร้อยแต่ก่อนเคยจดจำนองก็ไถ่ถอนมา ที่บ้านก็ไปไถ่ถอนออกมาเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นก็ทำให้เราปลอดหนี้นะครับก็อยู่อย่างพอเพียงตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่รับชมครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับปลูกต้นไม้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอทุกท่านจงให้ร่ำให้รวยถูกหวยนะครับมีเงินมีทองสวัสดีครับ